วันนี้เด็กน่ารักพา hiso ping จิ๋วมากินข้าวที่ร้านเปียงยาง
ที่นี่มีของกินเยอะแยะเลย
แล้วก็จะให้ hiso ping จิ๋วนั่งตรงนี้เพื่อเป็นเพื่อนคู่ใจย่างเนื้อให้
พอย่างเสร็จก็จะป้อนให้เรากินเนื้ออร่อยมากจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเพราะของเยอะเกิน ทั้งสามชั้นสันคอเนื้อใบพายหรือเนื้อหั่นเต๋าสุกพรีเมียมเราชอบมาก จะกินแบบย่างธรรมดาหรือห่อใบงาจะแบบไหนก็โคตรฟินเหมือนบินไปอยู่เกาหลีเหนือเลย หรือจะเป็นทะเลซีฟู้ดก็สดงดด่า
เพราะว่า
ทั้งสดแถมชิ้นใหญ่จุใจทุกอย่าง ความเยอะยังไม่จบพบได้ที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลีสองหนึ่งเก้าขอถ้ามากินวันจันทร์ถึงศุกร์สามคนแถมฟรีอีกสามคนไปเลย เขามีอาหารเกาหลีหลายอย่าง โดยเฉพาะจาจังยอนสูตรเด็ดของทางร้านที่คนเกาหลียังต้องอาย คนในร้านนะก็มองเรากินใหญ่เลย แต่เราไม่อายหรอกนะ เพราะที่ร้านนะเขามีโปรโมชั่น จ่ายเพิ่มแค่ยี่สิบเก้าแต่กินแซลมอนดองไม่อั้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นกุ้งดองแล้วก็ที่นี่จะมีทุกวันเลย ความพิเศษของกุ้งดองที่นี่นะ คือจะดองด้วยน้ำผลไม้ให้ความรู้สึกสดชื่นแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเราก็เลยต้องรีบกินให้คุ้มค่าก่อนหมดปอแต่เราก็รีบกินมากไปหน่อยทำให้ติดคอ hiso ping จิ๋วก็เลยเอาน้ำมาให้เรากิน
มีทั้งน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำผลไม้มีหลายอย่างรวมในโปรหมดแล้ว
ใครอยากกินแซลมอนดองของดีเปียงยางมีนบุรี นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาที่สถานีตลาดมีนบุรีได้นะร้านเขาจะอยู่ที่มิงเกิลฮิลชั้นสองหรือจะมารถยนต์เขาก็มีที่จอดมากมาย หรือใครอยู่ศาลายาก็จะมีสาขาที่นั่นเหมือนกัน ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มทุกวันแถมไม่จำกัดเวลากิน
อิ่มคุ้มถูกใจสไตล์เด็กน่ารักจนท้องป่องเดินแทบไม่ไหวเลยเย้